เที่ยวบ้านบุ ชุมชนเก่าแก่ริมคลองบางกอกน้อย ชมการทำขันลงหินหนึ่งเดียวในไทย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ชุมชนบ้านบุนะคะ ที่เป็นชุมชนเก่าแก่ริมคลองบางกอกน้อยกว่า 200 ปีแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเขามีภูมิปัญญาที่น่าสนใจอยู่หนึ่งอย่างนะคะ คือการทำขันลงหิน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ จนปัจจุบันนี้เขาก็ยังดำเนินกิจการนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าการทำขันลงหินนี่เป็นยังไงกัน นอกจากนี้นะคะยังได้สัมผัสวิถีชีวิตนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมของชุมชนบ้านบุอีกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
ชุมชนบ้านบุเป็นชุมชนเก่าแก่ริมคลองบางกอกน้อยฝั่งใต้ที่มีอายุกว่า 200 ปี สันนิษฐานว่าบรรพบุรุษชาวบ้านบุนั้นอพยพมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้เมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง โดยกลุ่มที่อพยพมานั้นเป็นชาวอยุธยาที่ประกอบอาชีพช่างบุ หรืออาชีพทำขันลงหิน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาการช่างมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ย่านวังชัย มาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ เดิมทีชุมชนบ้านบุมีการกระจายทำทุกบ้าน และพัฒนาเป็นโรงงานส่งขายทั้งในฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี ผู้ซื้อส่วนใหญ่จึงเป็นกลุ่มเชื้อพระวงศ์ข้าราชการชั้นสูง ทั้งนี้เพราะขันลงหินนั้นทำยาก ใช้วัตถุดิบชั้นดี และมีความประณีต แต่เมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงทางสังคม ขันลงหินได้รับความนิยมน้อยลง ปัจจุบันเหลือบ้านสุดท้ายที่ยังคงประกอบอาชีพนี้ คือ โรงงานขันลงหินเจียม แสงสัจจา ของคุณเจียมวิมลศรีแสงสัจจา นอกจากนี้หากได้เดินลัดเลาะตามตรอกเล็กๆ ในชุมชนบ้านบุ จะได้สัมผัสกับร่องรอยวิถีชีวิตคนริมคลอง ไม่ว่าจะเป็น ตลาดไร้คานหรือตลาดวัดทอง เดิมเป็นตลาดริมน้ำที่มีการย้ายตลาดมาที่กลางชุมชนในปีพ.ศ. 2467 ซึ่งปัจจุบันไม่มีการค้าขายแล้ว โดยตัวตลาดมีการสร้างเป็นอาคารที่เป็นโรงขนาดใหญ่ที่มีการใช้ไม้ในการสร้าง หลังคาเป็นทรงโค้งไม่มีคานรองรับ จึงถูกเรียกว่าตลาดไร้คาน หากมาเที่ยวชมชุมชนบ้านบุในวันเสาร์อาทิตย์ ก็ยังมีสถานที่เวิร์กช็อปบ้านหัวโขนลูกพระพาย ที่ทำกิจกรรมระบายสีหัวโขน
ก็เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับ ลงสีหัวโขน เขียนลายหัวโขนนะครับ เป็นงานกลุ่มโปสเตอร์ ให้นักท่องเที่ยวหรือน้องๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการจดปลายพู่กันนะครับ เป็นเจ้าของวัฒนธรรม ตัวจริงที่แท้จริงนะครับเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะสามารถ walk in เข้ามาได้นะครับ
เดินลัดเลาะไปท้ายซอยชุมชนบ้านบุ จะได้พบกับโรงรถจักรธนบุรี สัญลักษณ์ของบางกอกน้อย ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งได้รับความเสียหายบางส่วนจากการทิ้งระเบิดโจมตีจากฝ่ายสัมพันธมิตร ปัจจุบันเป็นศูนย์ซ่อมรถไฟ และสถานที่เก็บหัวรถจักรไอน้ำที่เคยใช้งานในสงครามโลกครั้งที่สองด้วยค่ะ ทั้งนี้ภายในชุมชนยังมีวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ภายในชุมชน เดิมชื่อว่าวัดทอง เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งวัดนี้ถือเป็นวัดที่ถูกใช้ในการพระราชทานเพลิงศพเจ้านาย และขุนนางสำคัญหลายคนในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ ในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์พระอาราม และให้ช่างเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถ โดยมีหลวงวิจิตรเจษฎาทองอยู่ กับหลวงเสนีบริรักษ์คงแป๊ะ จิตรกรเอกเป็นผู้เขียน และภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัย สกุลช่างสุโขทัย นามว่าพระศาสดา ให้กราบไหว้และสักการะกันอีกด้วยค่ะ